ณ วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 1 2 3 และ 12 13 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 7,000 ถุง ให้แก่ประชาชน ในพื้นที่ตำบลบ้านงิ้ว ตำบลบ้านปทุม ตำบลเชียงรากใหญ่ และตำบลเชียงรากน้อย อำเภอสามโคก ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทั้งนี้เนื่องด้วยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย การประกอบอาชีพ การดำเนินชีวิตประจำวัน และฐานะทางเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดความยากลำบากในหมู่ประชาชนผู้มีรายได้น้อย หรือตกอยู่ในภาวะที่ต้องปรับรูปแบบการดำรงชีวิตอย่างกระทันหัน พร้อมทั้งทรงพระดำริว่า วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนคู่กับสังคมไทยมานับตั้งแต่โบราณตราบจนปัจจุบัน วัดไม่เพียงแต่เป็นที่พำนักของพระภิกษุสามเณร แต่ยังเป็นสถานสาธารณสงเคราะห์ของชุมชนด้วย จึงสมควรที่จะให้วัดที่มีศักยภาพเพียงพอ ให้ความอนุเคราะห์ประชาชนผู้ประสบความยากลำบาก โดยศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี จัดทำถุงยังชีพ โดยได้รับความร่วมมือจากญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ และอยากมีส่วนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ให้พี่น้องประชาชนได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตครั้งนี้ไปได้